สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนัทมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ อยากรู้ไหมว่านิทานของครูนัทชื่อว่าอะไร อยากรู้ใช่ไหมคะ นิทานของครูนัทมีชื่อว่า มดกับตั๊กแตน เอ๊ะ พี่มดตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่คะ ตัวอะไรนะ ตัวเล็กใช่ไหมคะ แล้วพี่ตั๊กแตนล่ะ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ พี่ตั๊กแตนตัวเล็กหรือตัวใหญ่คะ โอ้ พี่ตั๊กแตนตัวยาวๆใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ พี่ตั๊กแตนจะมีขายาวๆ ตัวยาวๆนะคะ ตอนนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า พี่มดกับพี่ตั๊กแตนเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ถ้าอยากรู้เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
มดกับตั๊กแตน วันหนึ่งในฤดูร้อน ในระหว่างที่ตั๊กแตนร้องเพลงอยู่บนทุ่งหญ้า พวกมดก็เดินผ่านไป
สวัสดีพวกมดที่รัก พวกเธอกำลังทำอะไรอยู่
สวัสดีจ้าตั๊กแตน เรากำลังลำเลียงอาหารอยู่จ้า
อืม ฉันเข้าใจ แต่อย่างที่เห็นแถวแถวนี้มีอาหารมากมาย ทำไมต้องลำเลียงอาหารไปที่บ้านทีละชิ้นด้วยล่ะ ดูอย่างฉันสิ ฉันก็กินของแถวแถวนี้ เมื่อฉันหิว จะได้มีเวลาร้องเพลงอย่างสนุกสนาน หรือทำอะไรก็ได้สนุกสนุกในช่วงเวลาที่เหลือ
ฟังนะตั๊กแตน ตอนนี้เรามีอาหารมากมาย เพราะเป็นฤดูร้อน แต่เมื่อถึงฤดูหนาว ที่นี่จะไม่มีอาหารให้กิน ควรกักตุนอาหารไว้ใช้ในฤดูหนาวจะดีกว่าไหม เช่นนั้นเธออาจจะเดือดร้อนได้ เมื่อมดพูดเช่นนั้น ตั๊กแตนก็หัวเราะเบาๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า
และเขาก็กล่าวว่า
เวลาหน้าร้อนเพิ่งจะเริ่มต้น ค่อยนึกถึงฤดูหนาวตอนใกล้จะถึง
หลังจากนั้น ตั๊กแตนก็เริ่มกลับมาร้องเพลงอีกครั้ง ตั๊กแตนยังคงมีความสุขกับชีวิตของเขาที่ร้องเพลงอย่างสนุกสนาน ในขณะที่มดทำงานหนักเพื่อลำเลียงอาหารไปที่บ้าน ไม่นานฤดูร้อนก็จางหายไป เปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วง ตั๊กแตนกำลังร้องเพลงร่าเริงกว่าเก่าในที่สุดฤดูหนาวอันหนาวเหน็บก็มาถึง ทุ่งหญ้าหายไปหมด และไม่มีเศษอาหารให้ตั๊กแตนกิน
อืม ฉันหิวจังเลย ฉันไม่มีอาหารกินแล้ว ทำไงดีนะ โอ้ยปวดท้อง ฉันต้องไปขออาหารพวกมดกินแล้วล่ะ
ตั๊กแตนรีบวิ่งไปหาพวกมด มดตอบออกมาจากในบ้านว่า ฉันบอกให้เธอประหยัดอาหารในช่วงฤดูร้อน อาหารที่ฉันมีเป็นอาหารสำหรับครอบครัวของฉันเท่านั้น ฉันขอโทษ แต่ฉันไม่มีแบ่งให้เธอจ้า ตั๊กแตนผิดหวัง เดินตัวสั่นท่ามกลางหิมะที่กำลังตกลงมา
นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่จะต้องเจอในวันข้างหน้า ก็เหมือนกับเด็กๆใช่ไหมคะ ก่อนที่เด็กๆจะมาโรงเรียนในแต่ละวัน คุณพ่อคุณแม่ก็ให้เด็กๆจัดเตรียมกระเป๋าใช่ไหมคะ ในกระเป๋าของเด็กๆก็จะมีเสื้อผ้า นม หรือว่าของใช้ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรา แล้วพอตอนเช้ามา เด็กๆก็รีบอาบน้ำแต่งตัวใช่ไหมคะ ทานข้าว พร้อมที่จะมาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆที่โรงเรียน ก็เหมือนกับนิทานเรื่องนี้ที่สอนให้เรารู้ว่าควรเตรียมตัวให้พร้อมเสมอสำหรับสิ่งที่จะต้องเจอในวันข้างหน้าใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คุณนัทไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ